ขอฝากนิดนึงโยมที่แนะนำเนี่ยอย่าแนะนำให้เสียพระเลย
เอา ล่วงเลย เอา
ให้ออกทีวีร้องไห้เดี๋ยวก็ได้มากกว่าแท็กซี่10
ค่อยๆทานลูก
ล้าน
ขอ
ใจเย็น
ขอหน่อยครับ
นี่นะบอกว่าหลวงพ่อทำ
ไม่แบ่งลุงหมอนเหรอหม่ำๆอ่ะ
อย่าเพิ่งเลิก
แบ่งให้ลุงอันนึง อ๋อ ให้ลุงไหมครับให้ลุงเปล่าชิ้นหนึ่ง ให้ลุงหมอนชิ้นหนึ่งเร็ว ให้ลุงหมอนชิ้นหนึ่งเร็วแบ่งก่อนเร็ว เร็วเรดาร์เก่งเร็ว
โอเคโอเค
เอาให้ลุง <laughs> ให้ลุงอ่ะชิ้นหนึ่งไม่ใช่เอจ้าจ้าเอ
เคียงกับเมืองนนท์เลย
ขอลุงหน่อยเร็ว
600-700 ลูก
แบ่งลุงไหมเนียนชะ
ตอนนี้ของเขากำลังแก่สุก
อ่ะให้ลุงหมอนนะให้ลุงหมอนชิ้นหนึ่งนะ
ที่อยากช่วยชาวบ้านช่วยหลวงพ่อก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับอย่างพี่น้องเหล่านี้นะฮะก็มาเป็นกำลังใจกับหลวงพ่อด้วยนะฮะพอฟังแนวทางการดำเนินการของท่านอาจารย์สมบัติแล้ว
ให้เปล่า
ปิดปากด้วยให้ปิดปากด้วย
ไอต้องทำไงครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ
ปิดปากด้วย
เลยค่ะ
ก็ดีใจนะครับ เพราะว่า เราก็ มาหาหลวงพ่อ
หมดยัง
หลวงพ่อทวงความยุติธรรมคืนนะครับเพราะพวกเรา คิดว่าความยุติธรรมไม่มีความถูกต้องไม่มี นะครับเพราะว่าที่พวกเรามา นี้ก็พวกเราก็ถูกโกงเหมือนกัน ทวงความยุติธรรมไม่ได้ เราก็ มีหัวอกเดียวกันกับหลวงพ่อเราก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ เราถึงอยากจะเชิญชวนคนที่ถูกโกงเหมือนเราเนี่ยฮะ มาช่วยกันทวงความยุติธรรมคืน
หมดยังครับ
ใครที่ถูกโกงขอให้ไปที่วัดสวนแก้ว
เอาอีกไหมมัมมัมอีกไหม
นะครับไปรวมตัวกันที่นั่นไปช่วยกันทวงความยุติธรรมและความถูกต้อง
มัมมัมอีกไหม หมดแล้วไงหมดแล้ว
หมดยัง
เพราะว่า
เอาอีกไหม
มาให้กำลังใจหลวงพ่อ
เอานี่ไหม
ท่านถูกไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกับพวกเรา
เอาไหม เอาไหมจ้าก่อนจ้าก่อน ทุจ้า
เอา
ทุจ้า
อ่ามัมมัมครับ
มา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 
เปิดเวทีสักวันไหมตอบคำถามกฎหมาย
นะ เดี๋ยวก่อน นี่ นี่
แค่นี้ไงลุงเทให้แล้วลูก
นู่นไงเนี่ยลุงเทแล้ว
แล้วก็สถานีประชาชนไม่ต้องไปไกลถึง
ไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ครับ
เนี่ย
มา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 
ฝากไว้ก่อน
รายการคนดูเอฟปิ้งมืดเลย เราช่วยกันค่ะ
เหมือนอย่างนี้ครับเหมือนอย่างพวกผมที่มาเนี่ยมาให้กำลังใจหลวงพ่อแต่ก็มีท่านหนึ่งนะครับอยากให้เขาพูดสักนิดหนึ่งเขาเป็นอิสลามที่เขาโดนโกงมา30 กว่าปีครับนะครับเข้าไปในพื้นที่ตัวเองแต่ถูกจับข้อหาบุกรุกในพื้นที่ของตัว เองนะครับยังเจ้าของนะครับ
ค่อยๆทาน
สู้มา30 กว่าปี
เดี๋ยวส่งไมค์ให้เลยนะคะคุณลุง
เดี๋ยวให้หลานแก
เอาตัวแทนก็ได้ค่ะตัวแทน
สวัสดีครับทุกท่าน คือผมก็เป็นลูกหลานของนายอับบาสมูฮัมหมัดอาลี
มา
นะแกมีที่ดินอยู่7 ไร่ 3 งาน 28 ตารางวา อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพเนี่ยแกถูกโกงมา30 ปี
อืม
แกก็ต่อสู้มาด้วยความยากลำบากนะครับ